เดี๋ยวกูสับเองก็ได้
อันนั้น
ผมแคนพี่บ๊อบชุบเลย
พามวิ่งไปข้างหลังอะ
ไหนรถประมูลอยู่ไหน
หลังกระลากลางหลังกระลากลางข้างกระลากลางเนี่ยมาตินนั่นแหละ
ถอยลุงถอยลุงยิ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 ง
เข้าไปข้างใน
ถอยลุงถอยลุง
รอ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 อย่างผมและใครจะทนไหวเล่า
เฉย
นี่พี่รถถังนี่บอกเด่นนะตายอย่างรถถังอย่างนี้ไอ้
ตอนนี้กูขออุ้มนิ้วขออุ้มนิ้วกูจะลองรถใหม่
เฮ้ยหล่อจัด
อีกทางนึงมันออกอีกทางนึงไม่ใช่ทางนี้ อันนี้
ไหนอีกตัวหลุดอ่ะ
เอาเลยครับลุง
เอาแล้วดิลุงแม็กเอา
โอ้รถคันนี้ด้วยรถคันนี้
อยากลองกูอยากลอง
ของมาล่าวันมาแล้ว
รถขับสวนมานี่เหินขึ้นฟ้าหมดเลย
เซตบ้านมีคนเซตบ้านปะ
ผมกำลังกลับเขาลง
เฮ้ยไอ้ก้อนมาปลดล็อก
ตอนโดนจับพี่เซิร์ฟ
ไปออกมาดิ
พี่เราโดนไปหนึ่งอะ
เราจะโดนยิงอาวุธไหมเนี่ย
โดนอะไรวะ
เล่นกับลิงมันโดนไปเล่นกับลิง
เดี๋ยวครับอยากไล่
ลิงโดนจับเลย
สายปืนหาอยากไล่เคส
ขอเติมน้ำมันแป๊บนะ
โดนเสย
เติมน้ำมันแป๊บนึง
ใช่เหรอโดนรถเสือเหรอ
รถลุงมาเหินเล่นอ่ะ
เกิดไหน
เอารถลุงมาเป็นแรมไง
ขึ้นตึกสักตึกอ่ะ
เออ
แล้วยิ่งขับชนกันนะยิ่งสูง
อุ้ยไอ้เชี่ย
ขอนั่นเหินตาม
ตึกที่มันขึ้นไม่ได้อ่ะ
หัวแม่งไม่เล่นเลยนี่หว่า
มันหนีไปไหน
ดูแม่งร้านข้าวเดี๋ยวมันไม่อยู่ร้านข้าวอีก
แม่งไปสร้างแม่งคีย์แมปร้านข้าวรอแล้วไอ้เหี้ยไปหาเลยดิ
อุ้ยเฮียรางยางแตกโคตรง่ายเลยเฮียช่วยกูด้วยเฮียยางแตกง่ายชิบหายเลยสัตว์
ไหนลุงที่ไหนลุง
อยู่ กระลาดแดงกระลาดกลางไอ้เฮียรถอย่างเฮียสองยางเลยนะ ช่วยกูด้วย
ช่วยลงหน่อยกันละกัน
กำลังไปตึกลุงตึกลุงตึกลุง เฮียคุมยากจัด เฮียรถอย่างเฮียเลยสัตว์ช่วยกูด้วยเร็วตึกลุงตึกลุง
โดนญาติไล่โดนญาติ
เฮียขับไปได้เลย ตึกลุกแล้วนะตึกลุกแล้ว
อย่าลืมจ่ายแบงค์ลินนะเพื่อน
มาแล้วบล็อกหน่อย
บล็อกหน่อยบล็อกหน่อย
สนใจช่วยผมไหมพี่กิน
เออเรียกอะไรเรียกอะไรเดี๋ยวพี่โอนให้
เห็นได้เลย
83พี่783โอ้สุดยอดเลยอย่างงี้
เฮ้ยมันบัมเรา
มึงยิง
บ้านก็ได้นะกลับบ้านไปเล่นตำรวจได้นะ
บ้านกลับบ้าน
กลับไปกำลังไปกูกำลัง
ลุงโคตรเต่าอ่ะรถลุงโคตรเต่า
บ้านเจเค ป๊อปกำลังขึ้นไปร้านเกต
แตกหมดแล้วแตกแล้วนะแตกแล้วนะแตกหมดแล้วมาเอาตำรวจมาตำรวจมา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 
ร้านเกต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 
ตำรวจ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 
กลับด้วยแต่ละกลับ
ชนรถลุงไม่ได้
ใส่หน้ากากด้วย
เฮ้ยผมบัมตำรวจได้ใช่ไหมผมเต็มบบเลยนะ
ร้านกินใจเย็น
บัมไม่ได้ มึงบัมเอาที่ไหนมาบัมอ่ะ
มาจากไหน
เกมแล้วเกมแล้วมึงเอาตำรวจสิสัตว์เต็มบบเลยเต็มบบดิมึงเต็มบบดิเฮีย ลงไปลื้อลงไปลื้อลงไปลื้อเออนั่นแหละไอ้เฮียฆ่ากูไปด้วย มึงจะวิ่งกันทำไมนะ กินยากันเสสัตว์
ช่วยลุงหน่อยติดล้
ไอ้เหี้ยรถอย่างควยเลยสัตว์ ไอ้เหี้ยแม่งแดกกูเป็นโยโย่เลยไอ้เหี้ยตำรวจ เพื่อนตายห่าหมดแล้วนะ เรียบร้อยหมด
มึงเอากลับไปทำคดีให้หมดเลยมึงเอากลับไปทำคดีให้หมดเลย
รถขึ้นรถขึ้นรถขึ้นรถทำคดีกัน
ไปคนตัวครับ ผมส่งนะครับ20,030 นาทีครับ
เฮ้ยมึงเล่นกันไม่ชุบกันเลยเหรอวะไอ้เหี้ยไม่เล่นไม่ชุบกันเลยนี่หว่า
เติมได้ไหวไหวไหวลงเนินเขาอ่ะ
เอาจะเอาอีกเหรอไม่จะลื้อ
ไม่ มัน
ไม่มึง
ไม่เอาไม่ลื้อไม่ลื้อ
มึงจะสองจิตสองใจทำไมไอ้เหี้ยทำไมไม่เล่นเลยควยแม่งแต่ละคนยังวิ่งไม่ชุบกันอยู่เลย วิ่งวนกัน ไปทำควยอะไรก็ไม่รู้ไอ้เหี้ย
โดนตำรวจข้างโง่อยู่เลย
ไอ้เหี้ยเล่นกันแบบ
ตำรวจโดนจับไปเลย
ไม่
มันโดนจับกันไปเยอะจัดเลย
มึงโดนแทงเซกันไอ้เหี้ยอะไรโคตรควายอ่ะ
เฮ้ยมึงเห็นกบมันมั้ยนะ
ลงอีกกบลงอีกลงอีกบ๊อบมาบ๊อบมา
มึงอย่าอีโก้กันดิไอ้เหี้ยอะใครอีโก้กูเอาแม่งออกแกงทุกตัวเลยนะไอ้เหี้ย
ล็อกไม่ได้ล็อกตัว
ไปดิไปดิแล้วนี่ซ้ำได้สองตัวพี่ชนรถให้
ออกมาก่อนบ๊อบออกมาก่อน มาแล้วบ๊อบออกมาก่อน
ไอ้เหี้ยมันมาตีเรา มันมาตุ๋ยหลังเราไอ้สัตว์มึงเอามาดิ ไอ้เหี้ย
เล่นไม่ชุบกันเลยเฮียจะไหวมันน่ะตำรวจโคตรน้อยนะว่ามึงแพ้มันได้ไงวะตอนแรกอ่ะ
เยอะเยอะแล้วลุงตอน
ไม่เยอะไม่เยอะตอน
ลงมาลงมา
ไม่ตอนกูลงอ่ะตำรวจมันมีไม่กี่คนตอนแรกอ่ะเราเยอะกว่าเยอะ
มีแค่2 คันเองตอนแรกอ่ะ
ใช่มันมีน้อย แล้วมันโดนไม้กันแล้วมันก็ไม่ชุบกันเลยมันก็วิ่งมึงต้องมาดูจอกูไอ้เซิร์กแม่งวิ่งวนอ่ะเพื่อนวิ่งวนอ่ะเออ วิ่งวนแล้วไม่ชุบอ่ะแล้วไปวิ่งไปแทงตำรวจเฉยเลยไอ้เฮีย
เซิร์ฟกันเดี๋ยวบนเขาอ่ะ
กูช่วยมึงอยู่ไปมาดีไม่ต้องกลัวน้องกูไม่เคยทิ้ง
พี่เซิร์ฟผมอยู่ข้างหลังพี่
ไม่ใช่ผม
อันนี้ผม
กูแอบมองมึงอยู่มึงเล่นเลยตีดิกลับไปสวนเลย
ลงมาซ้ำกูแล้ว
ตัดเลย
ตรงพี่เติร์กไม่ต้องลงเยอะ
กันเบิ้ม
ลงเยอะ
ตาย
ไอ้พัดตายไอ้พัดตาย
ไม่มีบนรถด้วยนะพี่
ไอ้พวกวิ่งวนอ่ะไอ้พวกวิ่งวนอ่ะมึงเช็คตัวเองหน่อยนะเว้ยว่ามึงวิ่งวนไปเพื่ออะไรไอ้เหี้ยโคตรงงเลยสัตว์
ยิงบน C8 หน่อยมี C8 อีก